สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้ามาแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านญาตินะคะก๋วยเตี๋ยวเรือคูณทวีนะคะ อยู่ซอยหัวนานะคะเซเว่นหัวนานะคะ เลยเซเว่นที่2มานะคะ แล้วก็ตรงมาแล้วก็จะเห็นป้ายนะคะ มีป้ายเขียนว่าคูณทวีก๊วยเตี๋ยวเรือนะคะ ฟ้าก็จะมากินกับด้วงพกด้วงมากินด้วยนะคะ อันนี้ทอดมาแล้วนะคะ ฟ้าทอดมาแล้วขอบคุณค่ะ โอเค ก่อนจะปรุงนะคะ ก่อนจะปรุงแนะนำชิมน้ำก่อนนะคะ น้ำข้นมากนะคะ อร่อยมากน้ำข้นแล้วนะ แล้วเราก็ ลองชิมกระด้วงนะคะ ลองเลือกมาสักตัวนะคะ แล้วก็วางไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็เข้าปากไปเลยจ้า อร่อย ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งด้วงเลยนะคะ เทียบกับฝ่ามือนะจ๊ะนี่ ใหญ่มากนะคะ ดูจากตะเกียบก็รู้แล้วเนาะว่าน้องใหญ่มาก น้องด้วงของฟ้านะคะ <laughs> คิดตามภาพว่าเรากินกับกากหมูหรือแคบหมูนะคะ ที่มีตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะคะ แต่อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นด้วงนะคะ ด้วงทอดนะคะ ของฟ้านะคะ เข้ากันดีกันแหละ กลิ่นหอมอันนี้เลย มะพร้าวที่ฟ้าล้างท้องนะคะ ด้วงกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ดู อุ้ยน่ากินมากๆเลย ทำให้ดูว่าแม่ค้าก็กินจริงนะ เข้ากันดีค่ะ ด้วงกับก๋วยเตี๋ยว ด้วงก็กรอบๆนะคะ ถ้าใครจะเพิ่มความอร่อยนะคะฉีดแม็กกี้นะคะ แต่อยากให้กินก่อนลองกินด้วงก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ จะได้รู้ว่ารสชาติเปล่าๆของด้วงเนี่ย เขารสชาติแบบไหนนะคะ ก่อนที่จะฉีดซอสแม็กกี้นะคะ หรือว่า หยอดพริกไทยลงไปนะคะ ค่ะสำหรับถามว่าเข้ากันไหมเข้ากันดีค่ะ ใครที่สนใจอยากจะลองนะคะ ติดต่อฟ้ากลับมาก็ได้นะคะ inbox ทาง Facebook หรือ Facebook ส่วนตัวหรือว่าทางเพจก็ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ กินด้วงก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวตามนะคะ